สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องโมเมนต์เวียร์โชว์ลูกคอส่งเพลงรักสุดซึ้งให้กับวิกกี้กลางงานแต่งสวยหล่อเหมาะสมกันดังกิ่งทองใบหยกจริงๆครับสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและวิกกี้พีมนยาเวชปริวัติที่วันนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมถือฤกษ์ดีควงแขนเข้าพิธีวิวาหวานสุดเรียบง่ายเริ่มชีวิตคู่สามีภรรยาอย่างสมบูรณ์แบบและอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานมงคลในวันนี้คือช่วงเวลาแห่ขันหมากเพราะงานนี้เจ้าบ่าวนั้นดูแฮปปี้ชื่นมื่นสุดๆเพราะเราได้เห็นหนุ่มเวียร์จับไมค์โชว์พลังเสียงร้องเพลงเธอทั้งนั้นของกรุ๊ปไรเดอร์สเพื่อสื่อไปถึงเจ้าสาวคนสวยก่อนจะไปรับวิกกี้ด้วยตัวเองอีกทั้งยังได้ฤกษ์ดี เก้านาฬิกาเก้านาทีสวมแหวนแต่งงานต่อด้วยพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ก่อนจะมีพิธีการยกน้ำชาแบบจีนและรับประทานอาหารกลางวันกันอย่างอบอุ่นเรียบง่ายและจะมีงานเลี้ยง after party อีกครั้งในช่วงค่ำของวันเดียวกันอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ